ดูเรื่องอะไรดี เริ่มต้นปี หกสี่ ด้วยละครล็อตแรกของทางช่อง สาม และช่อง เจ็ด ซึ่งคลิปนี้เราจะพาไปเปิดละครล็อตแรก ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทางช่อง สาม และช่อง เจ็ด นะคะ ที่จะเริ่มออกอากาศในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้ ซึ่งตอนนี้ทั้งช่อง สาม และช่อง เจ็ด ก็มีการปล่อยตัวอย่างละครใหม่มาแล้วนะคะ พร้อมบอกวันออกอากาศอย่างเป็นทางการแล้ว ก็มาเริ่มกันที่ทางช่อง เจ็ด กันก่อน ที่จะเริ่มออกอากาศให้เราได้รับชมกันเป็นเรื่องแรก ก็คือเรื่องทางเสือผ่าน ที่จะเริ่มตอนแรกในวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดย ออฟชนะพล ประกบคู่กับฮาน่าลีวิท ส่วนทางช่อง สาม ก็ส่งละครเรื่องเมียจำเป็น เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องนี้นะคะจะเริ่มออกอากาศตอนแรกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดย ไม้วริศ มาประกบคู่กับพายลีลาดา ส่วนละครคืนวันพุธและวันพฤหัสของทางช่อง เจ็ด ปัจจุบันนี้นะคะก็คือเรื่องล่าท้าชนที่กลับมาออกอากาศอีกครั้งนะคะ หลังจากเรื่องร้อยป่าจบลงในวันนี้นะคะ คืนพรุ่งนี้ก็มาปกติแล้ว เหลือสามตอนสุดท้าย ส่วนเรื่องที่มาแทนนะคะก็คือเรื่องวงเวียนหัวใจ เรื่องนี้นะคะจะเริ่มตอนแรกในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดย พอสลัน ประกบคู่กับนาวทิสานาถ ส่วนทางช่อง สาม ก็ส่งละครเรื่องนี้ ดวงใจในมนตรา ละครเรื่องนี้เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดย โตโน่ภาคิน มาประกบคู่กับนิชาณัฐนิชา ก็มาต่อกันที่คืนวันจันทร์และวันอังคาร ปัจจุบันนี้นะคะก็คือเรื่องร้อยป่าที่กำลังจะจบคืนนี้แล้ว และในวันจันทร์และอังคารหน้า เรื่องรหัสริษยาก็จะกลับมาออกอากาศเหมือนเดิม ซึ่งเหลือสามตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่มาแทนก็คือเรื่องทะเลลวง เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดย มิกทองระยะ และแซมมี่คาเวล เรื่องนี้นะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ เพราะว่าเรื่องรหัสริษยาก็เหลือเพียงแค่ สาม อี พี เท่านั้น ส่วนช่อง สาม ก็ส่งละครบู๊สุดมันมาสู้เลยนะคะ ก็คือเรื่องดาวคนละดวง เรื่องนี้จะเริ่มตอนแรกในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดย เกตวรินทร์ มาประกบคู่กับบูมสุภาพร เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับละครใหม่ของทางช่อง เจ็ด และช่อง สาม ในช่วงเวลาละครหลังข่าวทั้งหมด หก เรื่องที่จะเริ่มออกอากาศในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็มาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ก็คือจันทร์อังคารทางช่อง สาม ก็เป็นเรื่องดาวคนละดวง พุธพฤหัสก็เป็นเรื่องดวงใจในมนตา ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นเรื่องเมียจำเป็น ส่วนทางช่อง เจ็ด นะคะ จันทร์อังคารก็เป็นเรื่องทะเลลวง พุธพฤหัสก็เป็นเรื่องวงเวียนหัวใจ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเรื่องทางเสือผ่าน เราขอมาพูดถึงละครใหม่ของทางช่องวัน เรื่องแก้วลืมคอนหน่อยนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องเขาได้ออกมาโปรโมทว่าละครเรื่องนี้จะเริ่ม on air ในวันจันทร์ที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางช่องเขาก็นำละคร rerun มาออกอากาศแทนนะคะ แล้วก็เลื่อนละครเรื่องนี้มาออกอากาศในคืนวันพุธและวันพฤหัสหลังจากละครเรื่องเนตรมหรรณพจบลง ซึ่งจะเริ่มออกอากาศตอนแรกในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยกรีนอัษฎาพร กั้งกร แล้วก็ดอมเหตระกูล ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเรื่องหลายช่องเลยนะคะ ที่ออกมาโปรโมทวันเวลาออกอากาศกันแล้ว แต่สุดท้ายก็เลื่อนกันหลายเรื่องเลย ก่อนหน้านี้ก็มีทางช่อง แปด ด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องขออภัยไว้ก่อน เผื่อในอนาคตแต่ละช่องเขาออกมาเปลี่ยนวันออกอากาศอีก เดี๋ยวทางช่องของเราลงคลิปนี้ไปแล้ว คนที่เข้ามาดูละครออกอากาศจริง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดในคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะมาว่าเราเอาข้อมูลมั่วๆมาบอกกันอีกนะคะ คือเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย แต่ละช่องเขาจะออกมาเปลี่ยนวันเวลาออกอากาศอีกเมื่อไหร่ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เดี๋ยวทางช่องของเราก็จะมาอัปเดตให้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะไปอัปเดตในเพจ Facebook อัปเดตละครซะมากกว่า เพราะว่าเป็นข้อมูลสั้นๆ อาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปนะคะ ก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วย